ร้านเครปสวัสดีค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อี พี นี้เราจะมาประกอบร้านเครป ทรี ดี กันค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในเซตและขนมนะคะ ส่วนประกอบของร้านเครปจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วนนะคะ เราจะมีหมายเลขบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไว้ตรงมุมกระดาษสังเกตด้วยนะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เราจะไปเริ่มกันแล้วค่ะ เริ่มจากแผ่นที่หนึ่งเลยค่ะ ตัดตรงส่วนป้ายร้านเครปออกมา ค่อยๆตัดนะคะทุกคน ไม่ต้องรีบร้อน เพื่อความง่ายให้ตัดออกมาเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆก่อน อย่าเพิ่งเก็บรายละเอียดนะคะ พอเราได้แผ่นใหญ่ออกมาก็ค่อยๆตัดรายละเอียดเล็กๆของเราให้ออกมาสวยงามค่ะ ในส่วนของหลังคาและตัวเครปอาจจะมีส่วนเว้าส่วนโค้ง ทุกคนต้องค่อยๆตัดนะคะ ใจเย็นๆนะเสร็จเรียบร้อยหนึ่งส่วน ขั้นตอนต่อไปจะทำในส่วนของเตาค่ะ ใช้กรรไกรตัดตามเส้นสีดำได้เลยนะคะ เวลาตัดให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ เส้นสีดำจะเกินเข้าไป เราตัดให้ขาดแบบนี้เลย มุมนี้ก็ด้วย ถ้าตัดไม่ขาดเวลาพับจะพับไม่ได้นะทุกคน เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ได้มาแล้วสองส่วน เหลืออีกหนึ่งส่วนเป็นตัวปิดฝาท้ายของตัวเตานะคะ ส่วนนี้พี่จะทำเป็นรูปเตาบางๆเอาไว้ให้ จะได้ไม่สับสนเวลาแปะตอนท้ายและในส่วนของเส้นปากของสองแผ่นอันนี้ ให้ทุกคนใช้คัตเตอร์ในการกรีดนะคะ เพื่อให้เกิดช่องเอาไว้เสียบอุปกรณ์ต่างๆของร้านเครปค่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยน้องในการทำนะคะ หรือถ้าน้องๆทำกันเองก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ เมื่อใช้คัตเตอร์กรีดเราก็จะได้ช่องแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปกรีดในส่วนต่อไปเลยค่ะ เส้นประตรงนี้พี่จะทำเป็นแนวยาวเลย ในการกรีดทุกคนสามารถแบ่งช่องได้นะคะ ให้เล็กใหญ่ได้เลยตามใจชอบ หรือจะกรีดเป็นแนวยาวทีเดียวเลยก็ได้ แต่พี่จะทำเป็นช่องเล็กๆแบบนี้ เมื่อตัดทุกส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปถึงขั้นตอนการพับเตากันเลยค่ะ พับด้านหน้าให้เกิดรอย แล้วทำการพลิกด้านหลังพับขึ้นมาแบบนี้ให้เป็นทรงรูปเตาสี่เหลี่ยม ทำมาถึงขั้นตอนนี้มีใครทำไม่ทันบ้างไหมเนี่ย ถ้าทำไม่ทันกด stop คลิปแล้วค่อยๆทำนะคะ นี่เลยเราจะได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ เวลาประกอบดูดีๆนะทุกคน เดี๋ยวติดผิดจะวุ่นวาย และขั้นตอนการประกอบของเราก็จะใช้เทปกาวที่มีให้ในเซตแปะลงไปแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องกลัวงงนะคะ เพราะจะมีตัวอักษรบอกว่าติดเทปกาวตรงไหนบ้าง เมื่อแปะด้านใหญ่ครบทั้งสี่ด้านแล้ว ไปต่อกันที่มุมเล็กๆเลยค่ะ ตัดเทปกาวสองหน้าให้พอดีกับช่อง แล้วแกะออกประกอบได้เลย ขั้นตอนนี้บอกเลยว่าง่ายมาก ใช่ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าง่ายไหมคะ ประกอบช่องเล็กๆทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นก็ลอกเทปกาวส่วนใหญ่ออกเลยค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการแปะท้ายกล่องแล้ว ใช้ตัวเตาและแผ่นฝาท้ายมาประกบเข้ากัน อย่าติดผิดด้านนะทุกคน สังเกตดีๆล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนแรก แล้วเราก็ไปติดป้ายร้านกันต่อเลย แปะเทปกาวสองหน้า เสร็จแล้วลอกออก ประกอบน้องเข้ากับตัวเตา รีดให้เรียบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยร้านเครป ทรี ดี จัดร้านให้สวยงามก็จะน่าเล่นประมาณนี้เลยค่ะ ร้านพร้อมแล้ว เราไปทำแผ่นเครปกัน ในใบแผ่นเตาจะมีวิธีการทำเขียนบอกอยู่นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจมาทำไปพร้อมๆกันเลยจ้า เราจะแบ่งแต่ละส่วนออกเป็นสามส่วน เริ่มจากการตัดซองใส่เครปออกก่อน เดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูตอนหลังนะคะ แล้วเราก็แบ่งแผ่นเครปออกเป็นสองชิ้น มาเริ่มจากแป้งเครปเรนโบว์กันก่อนเลย ตัดตามรอยเส้นปะอย่าให้ขาดนะทุกคน น้องจะออกมาเป็นแผ่นคู่กันแบบนี้ จากนั้นให้เราเอามาประกบกัน ฝั่งหนึ่งจะเป็นแป้งเครปสีครีม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเรนโบว์ แล้วเราก็จะติดเทปกาวด้านใน เพื่อให้แผ่นเครปประกบกันเวลาเล่นจะได้ไม่หลุดค่ะ ถ้ายังประกบกันไม่เรียบร้อย เราสามารถตัดตกแต่งได้เลยนะทุกคน ให้น้องกลมสวยตามใจชอบได้เลย เสร็จแล้วแป้งเรนโบว์ ต่อไปถึงคิวแป้งเครปสตรอเบอรี่ วิธีทำทำเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ตัดตามเส้นประอย่าให้ขาดแล้วเอามาประกบกันติดเทปกาวสองหน้าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้แป้งเครปที่มีทั้งสองสีสองหน้านะคะ สามารถสลับกันเล่นได้เลย อยากจะเล่นเป็นสีธรรมดาหรือว่าจะเป็นสีเรนโบว์สีสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะไปเปิดร้านกัน เราจะมาทำที่ใส่เครปค่ะ ที่ใส่เครปของเรามีทั้งหมดสามสีสามลาย ทุกคนตัดแยกออกมาเป็นชิ้นๆ แล้วเอาไปประกอบได้เลยนะคะ ใช้เทปกาวสองหน้าในการประกอบเหมือนเดิม ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า พับมุมสามเหลี่ยมสีชมพูลงให้เหลือเป็นลายซองเครปสวยงามแบบนี้ จากนั้นพลิกไปด้านหลังแล้วก็ไปติดสกอตเทปตามรอยที่เขียนบอกเอาไว้ได้เลยค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกให้เรียบร้อย จากนั้นก็แกะพลาสติกของเทปกาวออกแล้วประกอบซองเครปให้สวยงามได้เลย ในส่วนของมุมด้านล่างถ้าเกิดว่ายาวเกินไปให้พับขึ้นมาแบบนี้แล้วติดเทปกาว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วซองเครปหรรษาของร้านเรา ซองเครปพร้อมแล้วแป้งพร้อมแล้วร้านเครปก็พร้อมแล้วค่ะ แล้วคุณลูกค้าล่ะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วรับเมนูแล้วไปเลือกไส้ได้เลยจ้า ขอให้สนุกกับร้านเครปหรรษา ทรี ดี นะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Mamii Marwin ด้วยนะคะ แล้วเราจะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูกันอีก ขอบคุณค่ะ